จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอะเริ่มครั้งแรกที่ราชบุรี หน่วยงานทำที่ทำหน่วยงานแรกก็คือ เขาชะงุ้ม โครงการแรกเขาชะงุ้ม ตอนผมทำครั้งแรกเลยเนี่ยคนที่ให้ทำเนี่ยก็คือผอ.พัฒนาที่ดินเขตสิบเนาะ อ่าอนุวัฒน์โพธินามอนุวัฒน์ ท่านเกษียณตำแหน่งด้วยรองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน นะครับก็คือเรื่องผมจะเล่าคือขอบคุณท่านนะเนาะเพราะอะไรรู้ไหมครับไอ้คำว่าแคปซูลาตัสเนี่ยคือสองหมื่นบาท ค่าความอยากรู้แคปซูลาตัส คือท่านออกเงินค่าตรวจ ดี เอ็น เอ ให้ สองหมื่นบาท หลังจากเราทำเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนถามว่ารู้ได้ไหมว่าปลอดภัยเนี่ยท่านออกเงินให้สองหมื่นบาท แคปซูลาตัส แล้วทุกวันนี้ก็จะมีคนชอบถามว่า แล้วรู้ได้ไงว่าในขวดนี้คือแคปซูลาตัส ง่ายมากเลยเอามาสองหมื่น ถูกไหมล่ะก็ก็ค่าความอยากรู้อ่ะผมอยากรู้ก็จ่ายสองถูกไหมผมทำเสร็จคุณอยากรู้คุณก็เสียสองหมื่น เออไม่งั้นก็คุยกันไม่จบถูกไหมรู้ได้ไงแคปซูลาตัสคุณก็จ่ายเงินสองหมื่นคุณก็รู้แคปซูลาตัสไหม ไม่อยากรู้เนาะ คืออันเนี้ยอันเนี้ยเล่าเล่าเป็นแบบว่าเหมือนเล่าแบบเรื่องมาตรฐานเนาะ เหมือนเหมือนเคสแบบนี้เป็นมาตรฐานเนี่ยเกิดขึ้นบ่อย